นะคะ เรามา present จ๊อปูกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ใครที่อยากทานจ๊อปู เตรียมตัวให้ดีนะคะ เราเจอกันในวันอังคารนะคะ กับไลฟ์รอบ special จ๊อปูเลยนะคะ กับราคาพิเศษพิเศษโดนๆนะคะ อันนี้นะคะจ๊อปูสามเส้นจุกๆเลยค่ะ สามเส้นจุกๆกันเลยนะคะ และอันนี้คือจ๊อปูที่ทอดแล้ว อันนี้คือจ๊อปูที่ทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะกันให้ดูเลยนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันเหนียวมากค่ะ นี่ค่ะ ปูเป็นเส้นๆแบบนี้เลยจ้ะ ปูเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับจ๊อปูนะคะ นี่ ทานกับน้ำจิ้มบ๊วยอร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ปูเป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากทานจ๊อปูนะคะ ต้องมาชมกันในวันอังคารนะคะ กับไลฟ์ราคาพิเศษจ๊อปูนะคะ อืม กับไลฟ์ราคาพิเศษนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจัดแหนมปูให้นะคะ วันนี้เราจัดแหนมปูให้นะคะ